อันนี้ไลฟ์ในมือถืออยู่ยังไม่ได้เข้ากล้อง
โอเค
ไลฟ์รอ
สวัสดี
ไหนจิ๋วจิ๋ว
ไหลหล่อไหลหล่อ
สวัสดี FC ด้วยนะครับ แล้วก็ไม่ได้มาคนเดียวนะครับ
วันนี้นี่หน่อยวันนี้หน้าเด็กมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวให้ดูตอนเปิดรายการดีกว่า
เสียร่างกายไหนครับเป็นกำลังใจทีมนี้นะครับ
เสียงใครเสียงชิจังเหรอ
ครับ อยากจะมีอะไรฝากกับกรรมการครับทีมบี
หนูจะทำให้เต็มที่ หนูจะทำให้พี่ดิวดูว่า
ลีโอบอกว่าจะทำให้เต็มที่แล้วก็จะทำให้พี่ดิวดูให้ได้ เราจะวัดกันที่คุณภาพครับผม
หน้าตาไม่เกี่ยว
โซ่ กำลังใจ แล้วก็มาเจอคู่แฝดพี่ดิวคู่แฝด เหมือนมากเหมือนน้องชายอ่ะ ทุกคน น้องน้ำอูนนะครับ ทุกคนอยากจะบอกอะไรกับกรรมการวันนี้ครับ
อยากจะบอกว่าไม่ทำให้กรรมการผิดหวังแน่นอนครับ รับรองว่ากรรมการต้องหนักใจในการตัดสินแน่นอน
ต้องดูต้องดู
อย่าลืมนะครับผมซื้อบัตรจองตัว 129 บาทมาดูพวกเราด้วยนะครับ
รีบเข้ามาเลยนะครับคือค่ำคืนนี้สนุกแน่
มันแน่นอนครับขอบคุณพี่เดียวครับ
เหมือนกันไหมทุกคน เหมือนกันมาก
เยอะเยอะมาก
ครับ วันนี้พี่ในฐานะพี่ดิวธีรภัทรมาเป็นกรรมการกิตติมศักดิ์อยากจะบอกอะไรกับกรรมการในวันนี้ครับ
อยากจะบอกว่า อยากให้กรรมการเปิดใจนะครับผมให้ทีม A หน่อยได้ไหม
ทีม A มีสมาชิกมีใครบ้างครับ
มีสี่ค่ะ
ครับผม
ด้วยกันค่ะมีหนู แล้วก็มีพี่อาร์ต
ครับ
พี่แม็กแล้วก็พี่แน็กค่ะ
แล้วก็มีปริศนาหนึ่ง
แล้วก็มี guest ปริศนาหนึ่งคน
คนดังคนดัง
ทุกคนต้องรอติดตามนะครับ วันนี้ตัดสินตามหน้างานนะครับ ไม่ใช่หน้าตา
จริงเหรอพี่ดิว
สู้
คืออันเนี้ย
เนาะแล้วแบบการดังจริงไหมการแต่งกายการอะไรเหมือนบ้าน
บ้านย้อนกลับบ้านเราเป็น10 ปีอ่ะ
ใช่ไหม
ใช่
อยากไปจังเลย
เดี๋ยวมีโอกาสจะพาชินจังไปช่วยเด็กๆที่ลาวน้องชินจังเขาอยากไปทุกคน เพราะว่าวันนี้พี่ต้องรีบฟาสมาโตเกียวมิวสิกนะครับ วันนี้นะครับเวทีชีวิตนะครับ อย่าลืมติดตามนะทุกคนมาดูกลุ่มปิดกันนะครับโตเกียว EP ที่
46ครับ
46 แล้ว support กันแล้วกันนะครับ support โตเกียวมิวสิกด้วยนะครับ
ขอบคุณพี่ดิวธีรภัทรด้วยนะครับ
support พี่ดิวด้วยนะ
ที่ให้เกียรติมาเป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในค่ำคืน
โดยไม่คิดค่าตัวใด
บอกอยู่นะว่าพี่ดิวมาเนี่ยบ่ได้ค่าตัวซัมมอน
ไม่เอา
ซัมมอนประทับใจผลงานโจกรางวัลพิเศษให้หน่อยอีกเลย
ๆชงละหนึ่งรักรัก
ขอบคุณครับ
ขออนุญาตนับอีกรอบนะครับ เมื่อกี้นี้ยังไม่ได้เข้านะครับสอง เข้ารายการครับ5 4 3 2 1สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับตามเสียง
โอ้โห
ยิ่งใหญ่อลังการยิ่งใหญ่อลังการยิ่งใหญ่อลังการ
มาก เข้าอยู่กันครับเราเป็นที่มาตกทับเป็นสิ่งเหล่านั้นอยู่แล้ว
วันละ129วันละ129ไปเรื่อยๆนะคะขอบคุณ FC ที่เข้ามานะคะอย่าลืมนะคะ เข้ากลุ่มมาแล้วนะคะ ก็อย่าลืม ซื้อโหวตกันด้วยนะคะโหวตให้กับลูกๆแต่ละทีมทีม A 1บัญชีทีม B 1บัญชี
โตเกียวมิวสิกครับดิวโตเกียวมิวสิก
1บัญชี100โหวต100 บาทเท่ากับ1โหวต
เดี๋ยวเรา มาครบยังอ่ะครบยัง มาครบยังจ๋า จะได้ไปเดินจากน้องรองมา